ข้าวผัดอเมริกัน ครับข้าวเหลือในตู้เย็นนะครับ กินง่ายๆอยู่ง่ายๆครับข้าวผัดหนึ่งจานครับกับแตงกวามะนาว น้ำปลา พริกนะครับ มะนาวเปรี้ยวๆครับข้าวผัดหนึ่ง ถ้วยครับวันนี้ กินง่ายๆอยู่ง่ายๆครับยุคโควิด ครับโควิดซานะครับกลับไปสู่มาตภูมินะครับกลับไปเที่ยวอีสานบ้านเราครับสงกรานต์ปีนี้ไม่รู้จะได้เที่ยวหรือเปล่านะครับ ไป เล่นน้ำวันสงกรานต์น่าจะเลื่อนอีกแล้วนะครับปีนี้ครับ วันนี้เป็นวันสงกรานต์นะครับน่าจะ ลุ้นกันต่อไปครับยาวๆครับสงกรานต์ปีนี้ครับ โควิดไม่ซาก็จบข่าวครับปีนี้ครับจบข่าวอีกหนึ่งปีนะครับ ประเพณีสงกรานต์บ้านเรานะครับงดก่อนนะครับโควิดมาแล้วโควิดมาแล้ว วันนี้ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับชาวอีสานบ้านเราครับสู้คู่สู้คนครับวันนี้ครับหิวข้าวจัดครับ ข้าวผัด นะครับใส่คะน้าในตู้ครับไข่เหลือในตู้เย็นนะครับข้าวเย็นนะครับนี่ แค่นี้ก็อิ่มแล้วครับนี่หลังเลิกงานนะครับหลังเลิกงาน มะเขือเทศครับมะเขือเทศ ไข่สองฟองข้าวสวย เย็นนะครับ แค่นี้ก็สุดๆแล้วครับเนี่ยทำพริกกับน้ำปลาครับ นะครับ รับรองครับ อิ่มท้องแล้วก็ประหยัดเลยครับยุคนี้ครับยุคประหยัดครับยุคโควิดนะจ๊ะยุคโควิด เมนูเร่งด่วนมาแล้วครับข้าวผัดครับเร่งด่วนเร่งด่วน ง่ายๆครับแต่อร่อยนะจ๊ะ ข้าวเด้งๆนะครับเนี่ย ข้าวเหลือครับข้าวเหลือจากหม้อ นี่ครับทำข้าวผัดคะน้าครับไข่ครับในตู้ น้ำลงไป เน้นผักครับเน้นผัก นี่ครับพริกกับน้ำปลาครับ อิ่มท้องแล้วก็นอนพักผ่อนพรุ่งนี้ไปทำงานนะจ๊ะ นี่ครับใส่ไข่นะครับ ซีอิ๊วขาว ซอสฝาเขียวครับซอสฝาเขียว พริกไทยครับ มีติดบ้านไว้นะครับทำข้าวผัดครับขาดไม่ได้นะจ๊ะ หอมนะครับเนี่ย รับรองครับ ยายชูลงไปครับเพิ่มความอร่อยนะจ๊ะ
Oh no!
นี่ครับอาหารจานเดียวครับกินง่ายๆอยู่ง่ายๆนะจ๊ะเรียบร้อยครับพร้อมเสิร์ฟแล้ว ครับพร้อมเสิร์ฟแล้วครับเนี่ย เสิร์ฟกับพริกน้ำปลาแตงกวาครับ เด็ดสุดๆ นี่ครับพริกกับน้ำปลาครับ ข้าวผัดหนึ่งจานนะครับพริกน้ำปลาครับแซ่บๆเปรี้ยวๆครับพี่น้อง มันเข้ากันดีแท้ๆกับข้าวผัดนะจ๊ะ รับรองครับ ช่วงเที่ยงๆจี๊ดจ๊าดครับกินง่ายๆอยู่ง่ายๆกับยุคโควิดครับยุคโควิดปรับสภาพให้ทันนะครับ เพราะว่าโรคนี้มันจะอยู่กับเราไปอีกนานนะครับไวรัสยังผลิตไม่ได้ครับ ต้องไปไหนมาไหนต้องระมัดระวังนะครับ นี่ครับพริกกับน้ำปลาครับเด็ดสุดๆครับ แซ่บเหลือหลายแซ่บเหลือหลาย